สวัสดีครับพบกับเบิ้มณรงค์เกมเมอร์นะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Gang Nations นะครับ ครับวันนี้ก็จะมา พูดคุยเกี่ยวกับ ผมได้แล้วนะครับ พี่ตัวนี้ควบคุม Drone นะครับ คือแบบว่ากว่าจะสะสมได้พี่แกนะครับใช้เงิน 500,000 นะครับเล่น ยาวนานมากเลยทีเดียว นั่น โดนพี่เขาตบซะงั้น นี่ บ้านจะฟื้นฟูตัวเองนะครับ โอเคไล่ ขออนุญาตเก็บของแป๊บนึงครับ นี่ครับ ดีเฟนส์ โดน มันจะหนักเลยทีเดียวไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งผมมีไอตัวนี้แล้ว นี่นะครับ ชื่อว่า Drone นั่นเอง เพื่อนจะเห็น ตัวนี้ กำลังบินหิ้วระเบิดอยู่นั่นเอง นะครับมาเราลองไปดูกัน หาวิธีใช้กันดีกว่า เดี๋ยวก่อนจะไปนะครับมาดูในห้อง train ว่า ผม train อะไรได้มั่ง อ๋อตัวนี้ต้องใช้เงิน 75,000 นะครับเพื่อ train มัน เพื่อ train ตัวโจรนะครับ โอ้โหแต่ละตัว หมดแรงงานไปเราไปดูกัน ฮะ อ๋อฉันบอกนะครับว่าตอนนี้ผมชิลอยู่ ชิล back home back home นี่นะครับหลังจากที่เราโดนโจมตีนะครับมันจะมี เวลา ขึ้นให้นะครับว่าเราจะไม่โดนโจมตีอีกกี่ชั่วโมงนะครับ ในนี้ก็12ชั่วโมง8นาทีนั่นเอง ไม่เป็นไรครับโดนก็โดน โอเคไป มาดูกันดีกว่าว่า Drone ทำอะไรได้บ้าง unit ละเท่าไหร่เนี่ย ตรงนี้ ไม่คุ้มครับไม่คุ้ม 1,800 แต่ว่าแต้มเราโอ้107สังเกตนะครับว่าแต้มตรงนี้นะครับจะมีผลต่อการ search หาคู่ต่อสู้นะครับถ้าแต้ม น้อยลงนะครับต่ำกว่าหลักร้อยเนี่ยคู่ต่อสู้ที่เจอส่วนใหญ่จะเป็น มีทรัพยากรน้อยนะครับ ขอโทษครับ หาต่อไปกันครับซึ่ง ถ้าหมายเลข ถ้าเลขเมื่อกี้สูงคืออันนี้ยังพอโอเคนะครับ ดูว่าไม่มีป้อมยิงอากาศนะครับโอเคไม่เป็นไร จัดเลย โอ้ ใช้ Energy 3,200 ผมจะลองตัวหนึ่ง มาอย่างนี้นี่เอง โอ้โห ขอโทษครับ สบายบือกันไปเลยทีเดียว โอ้โหลงตัวเดียวก็กินเต็มดิเนี่ย มาตัวนี้ไหมโอ้จริงๆน่าจะให้เข้าบินเข้าตรงนี้ นี่มันบินได้ด้วยยิงบนได้ด้วย ไม่ทันแล้วครับอ๋อแสดงว่า ป้อมไรเฟิลยิงมันได้นะครับ ก็สรุปว่าจะมีไรเฟิลนะครับที่ยิง Drone เราได้นะครับ จะใช้ก็ระวังให้ดีแล้วกันนะครับพี่น้องครับ แต่ตอนนี้ก็ ปล่อยให้กองทัพ พี่ไม้ มาทำลายกันต่อไปนะครับ โอเคครับ 3,200นะครับสำหรับ Drone ของเรา ในการใช้ แต่ละครั้งนะครับ แล้วก็ป้อมสูง สามารถ ยิง Drone ของเราได้นั่นเอง เรียบร้อย โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Mr. Drone ของเรา เจ๋งพอสมควร แต่ ตอนนี้มันจะมีไอ้ตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย RPG Post นะครับซึ่งสามารถ ยิงได้ทั้ง unit ที่เป็น ground ก็คือบนพื้นนะครับแล้วก็บนอากาศ ได้นะครับ ตัวนี้จะป้องกันดีกว่าตัว sniper นะครับแต่ว่าถ้า sniper เจ๋ง มันก็พอคุมอยู่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Mr. Drone ของเราคนนี้นะครับโอเคยังไงฝากขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังกันแล้วก็ ฝาก Subscribe กันด้วยทางบอมนรงเกมเมอร์นะครับทาง YouTube Channel นะแล้วก็ ยังไงก็ขอบคุณครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ